ที่บ้านปลูกสะเดาไว้ในกระถางแล้วนำกระถางไปวางไว้ใกล้ๆต้นลีลาวดี สาเหตุที่วางไว้ใกล้ๆต้นลีลาวดี เพราะว่าเมื่อสะเดาสูงขึ้นก็จะได้ไม่ล้ม ก็จะใช้เชือกผูกติดไว้กับต้นลีลาวดี จะหมั่นตัดแต่งกิ่งสะเดาเสมอ เพราะว่าจะไม่ให้สูงเกินสองเมตร กิ่งและลำต้นของสะเดาที่ตัดออกจะนำไปทำค้างปลูกผัก ใบสะเดาก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเช่นไปทำน้ำหมักสะเดาเพื่อไล่ศัตรูพืช หรือนำไปรองก้นกระถาง หรือถ้าเหลือมากจริงๆก็นำไปทำปุ๋ยหมักได้ ถ้าเราอยากกินยอดสะเดาเวลาสะเดาแตกยอดออกมาใหม่ๆเนี่ย เราก็อย่าพึ่งให้ใบเขาใหญ่ เราก็ตัดยอดออกมากินมาทำกับข้าวกินได้เลย ยอดสะเดาก็นำไปกินกับน้ำพริก นำไปกินกับลาบได้ สะเดาที่ปลูกปลูกลงกระถางแปดนิ้ว มีต้นเฟิร์นสบายนางเกิดด้วยในกระถาง เพราะว่าช่วงที่ปลูกใหม่ๆก็นำกระถางสะเดาไปวางไว้ใกล้ๆกับซุ้มเฟิร์นสบายนาง ซุ้มเฟิร์นสบายนางก็ได้แตกกอ และก็เลื้อยขึ้นไปในกระถางสะเดาก็เลยมีเฟิร์นสบายนางอยู่ร่วมกับกระถางสะเดาด้วย
ถุงมือไนไตรเป็นถุงมืออเนกประสงค์ใส่ทำครัวทำสวนทำงานบ้าน แล้วก็มีให้เลือกได้หลายขนาด มีขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ แล้วก็ใหญ่พิเศษ กล่องหนึ่งนี่นะคะ บรรจุทั้งหมด หนึ่งร้อย ชิ้น สนใจสั่งซื้อจิ้มที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยนะคะ